Yeah!
ปอนไม่เอา ไม่เอา ไม่กินปวยเล้งแม่ สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ มาพบกับ Meme Zab Channal กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่มี่จะชวนเพื่อนๆผัดกะเพราค่ะ ผัดกะเพราแต่พอดีว่าต้นกะเพรานะคะ มีใบอยู่ย้อมหนึ่งค่ะเนี่ยค่ะแม่มี่ได้กะเพรามาหย่อมหนึ่งนะคะ มันไม่พอค่ะ แต่ว่าแม่มี่มีต้นปวยเล้งนะคะ เพื่อนรู้จักปวยเล้งไหมคะต้นปวยเล้งก็เอาไว้สำหรับอ๋อถ้าหากว่าใครชอบกินอ๋อต้มต้มเลือดหมูนะคะ เขาก็เนี่ยค่ะเขาจะใส่ปวยเล้งนะคะสำหรับแม่มี่ก็จะเลือกตัดเอาใบแก่ๆก็คือก้านแดงๆนะคะ นี่ค่ะต้นปวยเล้งต้นปวยเล้งจะชอบอยู่ในที่ดินแบบร่วนๆนะคะ อากาศก็อ๋อเย็นนิดนึงนะคะ ไม่ชอบแดดนะคะ ชอบร่มแบบลำไรนะคะ นี่ค่ะปวยเล้งของแม่มี่นะคะแม่มี่จะตัดเอาใบแก่แบบนี้นะคะ เอามาผัดพร้อมกับใบกะเพรานะคะ ช่วยให้มีกลิ่นหอมเหมือนใบกะเพราเลยค่ะ แต่ว่าใบปวยเล้งไม่ได้หอมเหมือนใบกะเพรานะคะ แต่ใช้แทนกันได้ค่ะ แล้วก็จะเรียกเมนูนี้ว่า ผัด อะไรเดียกะเพราปวยเล้งนะคะ เพราะว่าในตู้เย็นแม่มี่มีเนื้อเศษไก่เหลืออยู่นิดนึง แล้วก็ เอ่อมีเดี๋ยวแม่มี่จะเลือกตัดเอาใบแก่ไปใช้นะคะ แม่มี่ก็มี มีอะไรอ่ะ มีเนื้อหมูอะค่ะ เนื้อหมูติดอยู่ในตู้เย็นอยู่นิดนึง อันนี้ปวยเล้งของแม่มี่เพิ่งเพิ่งซื้อมานะคะ แล้วก็ยังไม่ได้แยกกอนะคะ แม่มี่ก็จะเลือกตัดเอาแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนกระถางเอา เลือกตัดเอาใบแก่ไปใช้ก่อนนะคะ เอาใบไม่สวยทิ้ง เลือกเอาใบใบแก่ออกไปเพื่อที่จะตัดให้มันฟอร์มมันสวยขึ้นนะคะ นี่นะคะให้เห็นฟอร์มว่าเออเนี่ยว่ามันมีกี่กอ จริงๆก็มีหลายกอนะคะเนี่ยเราสามารถแยกกอได้ด้วย เดี๋ยวว่างๆแม่มี่พามาแยกกอปวยเล้งนะคะ วันนี้พาพามาทำความรู้จักปวยเล้งก่อนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่ขั้นตอนการ ปรุงกันนะคะว่าเออผัดกะเพราปวยเล้งหน้าตาของแม่มี่หน้าตาเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ ดูกันให้ชัดๆอีกทีนะคะปวยเล้งนะคะ ส่วนกลิ่นนะคะ เดี๋ยวขอยี่ขยี้ดมแป๊บหนึ่ง ไม่มีกลิ่นอะแต่เมื่อก่อนที่แม่มี่ไปเอ่อบนเขาที่ดอยแม่สลองปวยเล้งที่ดอยแม่สลองมีกลิ่นหอมนะคะ แต่จำไม่ได้ละว่าหอมแบบไหนนี่นะคะปวยเล้ง แล้วก็ กระทกลกนี่แม่มี่ก็ซื้อกระทกลกมาด้วยนะคะนี่นะคะนี่ก็คือต้นกระทกลกของแม่มี่นะคะ ถ้าใครไม่รู้จักกระทกลกนี่ดูต้นอย่างนี้เลยนะคะกระทกลกนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะหาที่ปลูกกันค่ะ นี่นะคะ ถ้า ถ้าไอ้สมงี้นะคะตอนนี้สมงี้หนีไปเที่ยวที่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะเอาไปปล่อยที่ต้นหม่อนนะคะสมงี้หนีหายไปแล้วสมงี้กลับมาแล้ว เอ่อจัดการปวยเล้งอ้อปวยเล้งนะคะจะไม่มีแมลงกัดกินนะคะเพราะว่าเขามีสารอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละค่ะป้องกันแมลงได้ด้วยนะคะ แต่ว่าอ๋อไอ้ต้นเนี้ย อะไรนะกระทกลกเราไม่รู้นะว่ามันจะป้องกันอะไรได้แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ย ปวยเล้งเนี่ย ปวยเล้งสามารถป้องกันแมลงแล้วก็เชื้อราได้ดีค่ะนี่นะคะถ้าเราปลูกในที่ร่มแล้วก็ดินร่วนซุยนะคะ แล้วก็ที่เหลือนี่นะคะนี่เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยสองกิ่งสามกิ่งโอ้โหสมงี้ทำไม่มีนั่งร้องไห้เลยอะค่ะ ต้นนี้ก็จะเป็นทับทิมนะคะไม่มีเพิ่งเริ่มโตขึ้นมานะคะ อันนี้เขาเรียกอะไรอะ จำชื่อไม่ได้แต่เอาไปทอดเอาไปคั่วหมี่ทำลาบอร่อยมากยอดนะคะตัดยอดอ่อนนะคะเอาไปทอดกรอบอร่อยนะคะ จำชื่อไม่ได้อะไรนะโกศลใช่ค่ะโกศลนะคะ ส่วนเล็กๆค่ะส่วนเล็กๆหน้าบ้าน ตรงด้านนู้นเดี๋ยวเราจะรื้อแล้วเพราะว่ามันเป็นคะน้าที่แก่แล้วนะคะมีมะขงมะเขือ นี่นะคะข้างหน้าบ้านก็จะเป็นเอ่อดอกอะไรนะ อ่าไม่ใช่คุณนายตื่นสายอะที่เหมือนคุณนายตื่นสายอะเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ เอาไว้เอาไว้บังแบบบังหน้าบ้านอะเราไม่ต้องมาเราไม่ต้องมาทำรั้วทึบอะไรแบบนี้ไงคะเรามีดอกไม้ต้นไม้บังเอาไว้แบบนี้นี่นะคะหน้าบ้านแม่มี่ก็เป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ทำยังไงให้ เป็นผัดกะเพราโปยเล้งนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ Meme Zab Channal กันอีกแล้วนะคะในคลิปต้นเรื่องแม่มี่พาไปพบอ๋อใบ ปวยลังแล้วนะคะนี่นะคะ แม่มี่เอามาล้างแล้วก็ตัดเอาใช้แค่ส่วนในใบนะคะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยก็คือทั้งหมูทั้งไก่เลยค่ะแม่มี่เอามาสับรวมกันนะคะก็ประมาณอยู่สามขีดค่ะเพราะว่าเหลืออยู่ในตู้เพียงเท่านี้ช่วงนี้เราไปตกปลากันบ่อยนะคะก็เลยแบบว่าเอ้ยไม่มีของสดอะไรอยู่ในตู้เย็นเลยนอกจากว่าจะใช้เมนูผัดกะเพรานี่แหละค่ะแต่ว่าผัดกะเพรา ใบกะเพราของเราก็ มีอยู่เพียงเท่านี้นะคะก็เลยใช้ใบปวยเล้งมาช่วยนะคะเพื่อเอ่อเพิ่มเพิ่มอะไรอะเพิ่มทั้งปริมาณแล้วก็กลิ่นนะคะปวยเล้งถ้าเราดมที่ก้านมันกลิ่นจะเหมือนกับใบก้อนเขียวอะ <laughs> ไม่มีก็ก็ คร่าวๆเอานะคะใบก้อนเขียวแบบจางๆอะค่ะ <laughs> แต่จริงๆปวยเล้งหอมนะคะนี่นะคะถ้าถ้าเราดมเฉยๆยังไม่มีกลิ่นค่ะแต่ตอนที่เราปรุงแล้วเราจะมีกลิ่นเองนะคะนี่นะคะอันนี้ก็คือใบปวยเล้งที่เราเก็บมาล้างเรียบร้อยแล้วนะคะใช้เพียงแค่ใบนะคะ แล้วก็จากนั้นก็จะเป็นนี่ค่ะ พริกนะคะพริกขี้หนูรุ่นนี้ไม่มีใช้พริกขี้หนูอ๋อตัวนี้เผ็ดมากไม่มีใช้ไม่ไม่เยอะนะคะแค่ยี่สิบเก้าเม็ดนะคะ ยี่สิบเก้าเม็ดแล้วก็ อ๋อ กระเทียมนะคะช่วงนี้ใช้กระเทียมกลีบเล็กค่ะก็ประมาณ ถ้วยเล็กๆอะค่ะหนึ่งกำมือนะคะใส่กระเทียมเยอะๆก็อร่อยดีนะคะ จากนั้นก็จะเป็นน้ำตาลนะคะน้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ วันนี้แม่มี่จะผัดแบบเอ่อ แบบใส่น้ำมันหอยนะคะ แบบใส่น้ำมันหอยก็ เขาจะเรียกอะไรอะแบบผัดภาคกลางภาคกลางบ้านแม่มี่ไม่ไม่ได้ใส่น้ำมันหอยนะคะเขาใส่ซีอิ๊วใส่เครื่องอย่างอื่นแทนเอาอย่างนี้ละกันเอาแบบ แม่มี่จะผัดใส่น้ำมันหอยนะคะเรียกง่ายๆนะคะผัดกะเพรานั่นแหละค่ะจากนั้นเป็นซีอิ๊วขาวนะคะซีอิ๊วขาวนะคะซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอ๋อน้ำมันหอยสามช้อนโต๊ะนะคะ อ๋อวัตถุดิบของเราก็มีเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงกันเลยค่ะว่า กะเพราใบปวยเล้งของแม่มี่หน้าตาจะเป็นยังไงแล้วก็รสชาติจะโอเคไหมนะคะ เราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงกันเลยนะคะอันดับแรกแม่มี่จะใส่น้ำมันลงไปประมาณสองทัพพีนะคะ ไม่ไม่ได้เรียกว่าสองทัพพีอะสองช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยแม่มี่เคยเอาตวงแล้วมันจะได้อยู่สองช้อนโต๊ะพอดีนะคะ ใช้ไฟอ่อนนิดนึงนะคะ เอ่อช่วงนี้แม่มี่ก็อาจจะมีอาการเบลอยาแรงนิดนึงบางครั้งก็คลิปแม่มี่ก็อาจจะมีตกหล่นอะไรไปบ้างก็ต้องกราบขออภัยนะคะ พริกกับกระเทียมนะคะเมื่อกี้แม่มี่ไม่ได้บอกนะคะว่าเราจะเอาไปตำรวมกันนะคะแม่มี่ตำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาลงไปผัดเลยค่ะ เอาผัดด้วยไฟอ่อนๆนะคะกลิ่นจะได้หอมๆ ถ้าภาษาใต้ก็ ไม่รู้ว่าเขาจะเรียกอะไรโบแรงเหลาโบอะไรอะประมาณประมาณเนี้ยค่ะ ก็คือเบลอๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนี้ก็ทานยาก็แรงอยู่เหมือนกันนะคะ มีอาการง่วงเป็นพักๆ แล้วก็พูด เอ่อ ชาบ้าง หรือว่ารัวไปบ้าง ถ้าหากว่าในคลิปฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง หรือว่า เอ่อขาดตกบกพร่องอะไรยังไงก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็มันจะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือขี้ลืม <laughs> นี่นะคะเราจะผัดเครื่องนะคะ ผัดน้ำพริกให้หอมนะคะ ผัดพริกกับกระเทียม กระเทียมกลีบเล็กจะหอมมากนะคะ จะหอมกว่ากระเทียมกลีบใหญ่นะคะ จากนั้นนะคะแม่มี่ก็ จะใส่เนื้อหมูกับเนื้อไก่ที่สับรวมกันลงไปเลยนะคะ เร่งไฟนิดนึง นี่นะคะ รอบนี้แม่มี่ไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ ก็เลยไม่มีส่วนผสมของซีอิ๊วดำนะคะ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆให้พริกเข้ากับเนื้อค่ะ พอเนื้อเริ่มขาวแล้วนะคะ ดูนะคะ สังเกตเนื้อก็เริ่มขาวแล้ว เราจะใส่น้ำมันหอยลงไปเลยนะคะ น้ำมันหอยสามช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ จริงๆผัดกะเพราใช้ไฟแรงๆค่ะ เอ่อ ตอนที่ผัดน้ำพริกนะคะ ให้ใช้ไฟอ่อนก่อนนะคะ แล้วก็พอจากนั้นก็ใช้ไฟแรงนะคะ แรงได้แต่อย่านานนะคะ เพราะว่าน้ำมันในเนื้อไก่ออกมาแล้วมันจะแบบ มันเยิ้มอะค่ะ จากนั้นแม่มี่ก็ใส่น้ำปลาเลยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ นี่นะคะ เนื้อหมูของแม่มี่ก็น่าจะสุกแล้ว เนื้อไก่ก็ได้ที่แล้วนะคะ แม่มี่จะลดไฟลงนิดนึง เห็นไหมคะ น้ำมันเริ่มออกแล้ว จากนั้นแม่มี่จะขอชิมรสนะคะ โอเค รสชาติกำลังพอดีค่ะ ก็คือ เอ่อ มีความเค็มนะคะ แล้วก็มีความหวานปลาแรมปลาแรมนิดนึง เพราะว่าเราผัดแบบน้ำมันหอยนะคะ แม่มี่ไม่ใส่น้ำนะคะ แม่มี่จะผัดแบบแห้งค่ะ จากนั้นก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ อย่างแรงนะคะ แล้วก็ตามด้วยปวยเล้งนะคะ โอเค แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ แม่มี่ปิดไฟเลยนะคะ อืม กลิ่นได้กลิ่นใบกะเพรานิดนึง ส่วนปวยเล้ง เหมือนจะน้อยไปหน่อย <laughs> เพราะว่าปกติแล้วเวลาแม่มี่ผัดกะเพราเนาะ แม่มี่จะแม่มี่จะใส่ใบกะเพราเยอะมาก แต่ว่ารอบนี้แม่มี่ตัดใบปวยเล้งมานิดไปหนึ่ง มานิดไปหนึ่ง มานิด เขาเรียกอะไรอะ มาน้อยไปนิดนึงค่ะ แต่ก็โอเคได้นะคะ ได้แล้วได้แล้วจานหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยพริกไทยป่นนะคะ ใส่เยอะๆ ฟึบ โอเค แม่มี่จะขอชิมรสนิดนึงนะคะ ชิมตรงที่มีใบปวยเล้งนี้ละค่ะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง อืม โอเคค่ะ เกือบเหมือนเกือบคล้าย เกือบเหมือนเกือบคล้ายแต่หอมกลิ่นใบปวยเล้ง ที่มีความร้อนความเผ็ดของใบกะเพราติดมาด้วย อร่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปจัดใส่จานกันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดกะเพราใส่ใบปวยเล้งของแม่มี่นะคะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ มีรสชาติเผ็ดร้อนนะคะ แล้วก็มีออกลิ่นหอมของใบปวยเล้งด้วยนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้เลย ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้แม่มี่ด้วยนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ